สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์
คนมีองค์นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะครับนะผมอาจารย์ท็อปนะครับนะ
และอาจารย์โอค่ะ
นะมารายงานตัวเหมือนเดิมนะครับนะเอาละนะ
วันนี้เราจะมาในเรื่องของรายการคนมีองค์ตอน อาจารย์ท็อป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ว่า
ตอนอะไร
ตอนทำไมร่างทรงต้องกินหมากนะนี่ครับนะติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook นะครับนะสิริกรอภิรัตน์นะครับนะเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง นะครับนะ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งหก นะครับนะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวมีค่าครูอย่างแน่นอนนะขอรับนะ นะครับและนี่ครับผมครับนะ Facebook ครับวชิระแก้วจินดานะครับนะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด นะครับนะ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะเราจะมาคุยกันนะครับนะร่วมพูดคุย นะเราจะเริ่มจากการไหว้ครูก่อนนะครับนะสำหรับนะ เอ่อเข้าสู่พิธีกรรมนะครับการไหว้ครูก่อนนะครับนะก่อนที่จะ พูดถึงเรื่องราวคนมีองค์นะครับนะเอาละครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับนะ สนับสนุนโดยท่านอาจารย์โอนะครับนะผู้เป็นประธานชมรมโหราศาสตร์เอกอรุเทพนิมิตพยากรณ์นะครับนะอืม นะครับ นะ นะครับนะ ของผมนี่ โดนอเปหิมาหลายกลุ่มแล้วนะครับนะเออ เพราะรายการมันแปลกประหลาดประเลือดนะครับนะไม่ธรรมดานะ นะครับในรายการคนมีองค์นะครับนะผมอาจารย์ท็อปนะครับนะมารายงานตัวเหมือนเดิมนะครับนะ ก็ อยากจะพูดนะครับว่ารายการคนมีองค์ของเรานี่ เป็นรายการที่ทำเพื่อนะครับคนมีองค์นะ และคนที่อยากรู้เรื่องคนมีองค์ทั้งหลายครับผมนะทุกแง่ทุกมุม ตามที่เราจะเข้าใจแล้วหามาได้นะครับนะถึงเนื้อหานะครับนะแต่ละตอน เกิดจากสิ่งที่เคยสัมผัสมาจริงๆทั้งหมดนะครับนะสำหรับรายการคนมีองค์ของเรานะครับนะอืม นะครับ เราพูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริงนะสิ่งที่มองเห็นจริงสิ่งที่เคยสัมผัสกันจริงนะครับ สวัสดีครับอาจารย์นะครับนะ สวัสดีครับ นะ
อ๋อสวัสดีค่ะอาจารย์
นะสวัสดีนะครับนะ
อาจารย์อะไรนะอาจารย์เติ้ลตะวัน
อาจารย์เติ้ลตะวันนะครับนะไม่ธรรมดานะครับขอบคุณนะครับนะที่เข้ามาทักมาทายนะครับนะ อ่ะนะครับนะอืมนะ
เสียงหัวเราะท็อปนี่
เอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้สนับสนุนโดยเพจยิปซีโอสิริกรนะครับนะ
กลุ่มไพ่ยิปซีค่ะ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอรุเทพนิมิตพยากรณ์นะครับนะอ่ะ
กลุ่มบารมีเทวะค่ะ
นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้
และ ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ใน YouTube ค่ะ
นะครับนะรายการเราสร้างขึ้นมานะครับนะเพื่อความเข้าใจระหว่างมนุษย์ปกติคนมีองค์นะครับนะสวัสดีครับนะท่านอาจารย์ อ่านะ นี่เราก็มาคุยกันนะครับนะเดี๋ยวก่อนจะนะทำรายการผมก็จะทำนะพิธีนะครับในการเชิญเทพก่อนนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเคหาวันทุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชราภราวิสเมยคาคันธาพนาคามติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมานสวนากาโรอายามพันตาธัมมานสวนากาโรอายามพันตา ธัมมานสวนากาโรอายามพันตา โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายาตติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปทวีคงคาพระพรหมหาเทวาขมามิหัง พระมาจิตังปิยังมามานาชาริตินามาพทะนามาอาอุเมกโมปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง อีกทั้งองค์มหาศิวะเทพโอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปีนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเมตติยัมปีนะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปทวีคงคาอิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาขมามิหัง โอม เจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมาทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมาตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมาโอม พระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ โอม นะครับนะเชิญครูแล้วนะครับนะวันนี้เราก็มาคุยกันนะครับในหัวข้อนะครับนะเรื่องตอนที่ว่า ทำไม นะครับนะคนมีเทพมีองค์นะต้องกินหมากเวลาลงนะครับนะเออเวลาลงทรงทั้งหลายนะครับนะถามว่าทำไมต้องกินหมากเพราะว่ามันเป็นของคนโบราณนะคนเก่าคนแก่นะครับนะถ้าพูดจริงๆนะครับนะ เอ่อตามที่ต่างๆที่ผมเคยไปนะตามประสบการณ์ของการการเคยแบบไปเห็นคนมีองค์นะครับลงกันนะครับนะแล้วก็เอ่อ เอ่อพูดกันนะครับนะว่าเอ่อ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขาลงลงกันนะแต่แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็มีร่างท้าวเวสสุวรรณนะที่ผมก็เห็นกินหมากแล้วก็ร่างพ่อแก่นะครับถ้าเป็นร่างเทพทั่วไปเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นเขากินกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมก็เห็นก็กินน้ำเปล่ากันนะไอ้ส่วนภาษาเทพเนี่ยตามที่ผมเคยได้ยินมาทั้งหมดเขาเรียกว่า ภาษากูโบส ซึ่งมันเป็นภาษาที่มาจากพราหมณ์ พราหมณ์ฮินดูนะครับนะเท่าที่พอรู้มามันจะเป็นเสียงเหมือนสั้นๆออกง่ายๆนะครับนะแต่จริงๆมันไม่น่ามันมันเป็นภาษาที่เขาน่าจะเข้าใจกันเองมากกว่านะในในในสายของคนที่ลงนะครับนะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นะครับไม่ธรรมดานะครับนะท่านอาจารย์โอ
อ่าต่อเลยค่ะอาจารย์ฮอป
คือเท่าที่พูดมานะครับนะก็คือว่าการกินหมากเนี่ยเป็นของเราฤาษีนะครับเราฤาษีเราคนโบราณนะครับของเรานะครับนะที่กินหมากกินอะไรมานะส่วนใหญ่แล้วฤาษีเนี่ยจะอยู่นานนะครับอยู่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลก่อนพุทธกาลหลังพุทธกาล
แล้วแล้วหมากเนี่ยมีอยู่นานแล้วเหรอคะหมายถึงว่ามันเขากินกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็เนี่ยพูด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 ถึงหมากเนี่ยผมได้กลิ่นหมากเลยนะ แก
อืม
เหมือนกับว่าพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของคนโบราณโบราณเพราะสมัยโบราณเนี่ยมันไม่มีอะไรจะกินกันก็เลยเหมือนกับว่าเอาหมากมาเคี้ยวให้มันมันติดปากนะครับนะอืมนะ
อืม ค่ะอาจารย์ต้นตะวันห้าห้าห้านะคะดีครับอาจารย์ทั้งสอง
สวัสดีครับทุกท่านนะครับนะ
ด้วยความยินดีครับนะคะด้วยความยินดีค่ะ
นะ
คุณทัตนาจันทรนะคะสวัสดีตอนดึกครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ
นะสวัสดีนะครับนะเออรายการคนมีองค์เนี่ยเราสร้างมาเพื่อความแปลก คือเหมือนกับเป็นเรื่องเล่านะครับนะสำหรับคนที่เป็นคนธรรมดากับคนมีสายญาณนะครับนะคนมีสายญาณเทพสายญาณนี่หมายถึงเออเทพต่างๆที่มาสื่อสารกับมนุษย์นะครับนะมาลงมาผ่านก็แล้วแต่นะครับนะมันเป็นลักษณะนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับหมากเนี่ย ถามว่าพญานาคมีไหมร่างพญานาคกินก็มีครับนะคือผมจะเล่าให้ฟังว่าเวลาที่แบบเป็นคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยเราเนี่ยยุคเนี้ยไม่ไม่ไม่กินหมากกันแล้วแต่คนยุคก่อนหน้าเราเนี่ยอย่างอย่างเช่นประเทศทุกวันนี้อย่างประเทศประเทศพม่าก็ยังบริโภคหมากกันอยู่
ค่ะ อ่า ใช่
แต่เป็นถ้าย้อนหลังกลับไป
เคยเคยไป เคยไปพม่ากันแล้ว
ใช่เห็นแล้ว
ตอนตามถนนเนี่ยค่ะเป็นรอยพ่นเขาเรียกอะไรถุยหมากถุยหมากแดงๆอ่ะออกมาเต็มถนนเลยค่ะ
หมากเต็มเลย อืม หรือพี่น้องเรานะครับที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆอย่างเช่นจังหวัดตรังเนี่ยผมก็เห็นว่ายังกินหมากอยู่นะครับนะถามว่าหมากเนี่ยเป็นเป็นวัฒนธรรมของของเขาเรียกว่าสุวรรณภูมินะ
ค่ะ
ณสามเหลี่ยมทองคำณปัจจุบันณณปัจจุบันก่อนหน้าที่พวกก่อนจะถึงยุคยุคปัจจุบันนี้เลยนะ
ค่ะ
ที่กินหมากนะครับนะถ้าพูดง่ายๆว่าพูดถึงยุคถ้าย้อนกลับไป
ตอนตอนอาจารย์โอ้เด็กๆก็เคยเห็นคุณย่ากินค่ะตำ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 แล้วก็เอาใส่ ใบพลูใบหมากชุบใบพลูใช่ไหมเออแล้วก็เอามากินนะคะ
อืม ใช่ใช่แล้วเอาลงเคี่ยน นะเอาลงเคี่ยน
กินแล้วก็แล้วก็จะแบบพ่นเขาเรียกถุยอะ
อืม อ่า
ถุยออกมาเป็นน้ำหมากแดงๆอะค่ะ
ใช่หมากเนี่ย
เรื่อยๆนะคะ
หมากเนี่ยยิ่งเคี้ยวยิ่งมันสำหรับคนแก่นะครับนะแล้วก็อย่างหนึ่งเขาเชื่อกันว่าเอ่อยิ่งกินอ่าเขายิ่งว่ายิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยแต่น้ำหมากเนี่ยจริงๆยิ่งกินแล้วยิ่งบ้วนออกไปนะครับนะบ้วนบ้วนบ้วน
ค่ะ ต้องบ้วนออกมานะคะ
บ้วนจนมันจืดพอมันจืดแล้วเขาจะคลายออกแล้วทิ้งไปนะครับนะหมากเนี่ยเป็นเหมือนวัฒนธรรมของเราร่างทรงนะครับนะยุคปัจนะนะนะยุคก่อนก่อนหน้าเราคือมนุษย์ก่อนหน้าเราเนี่ยส่วนใหญ่กินหมากหมดนะครับนะ
ค่ะ แต่แต่จริงๆแล้วเขาให้ถุยออกมานะคะไม่ใช่กลืนเข้าไปกินไม่ได้นะคะ
เอ่อ นะครับนะอ่า
มีมีมีเคสหนึ่งค่ะเป็นเอ่อ เขาเป็นลูกค้าเราเองแต่ขอสงวนชื่อนะก็คือว่า
นะอ่า
ไปทำพิธีอะไรไม่รู้แล้วเขาก็ให้กินหมาก
นะ
กินหมากเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็กินเข้าไปจริงๆค่ะอาจารย์ท็อป
อืม
เขากลืนเข้าไปเลยค่ะแล้วก็ไปติดคอแล้วพาไปโรงพยาบาลค่ะ
นะ
อันนี้คือกินหมากไม่เป็นนะคะ
หมากเนี่ยกินไม่ได้นะครับนะถ้าหมากฝรั่งก็กินคล้ายๆหมากฝรั่งเนี่ยครับคือเคี้ยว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 แล้วก็คลายออกถ้ารสจืดแล้วคลายออก
แล้วแล้วกลืนเข้าไปต้องต้องผุยออกมาใช่ไหมห้ามกลืนใช่ไหม
ใช่มัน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 เป็นมันเป็นเรียกว่าสัจธรรมความจริงนะครับนะของคนที่ชอบกินหมากคือคนโบราณเนี่ยเขาจะมีเคี่ยนนะใส่ใส่ใส่กระจาดไว้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วจะมีแผ่นหมากแผ่นพลูนะแผ่นหมากเนี่ยแผ่นต้นหมากเนี่ยมันจะเป็นกลมๆนะผ่าออกมาและพลูใบพลูนะครับนะแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆกับเคี่ยนเหล็กนะครับนะแล้วก็มีคล้ายๆแบบคล้ายๆที่ตำอ่ะนะ
ค่ะ
แล้วกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเขาจะทำกันแบบนั้นแหละครับนะแล้วก็เอามาเคี้ยวให้มันมันๆพอมันเริ่มจืดแล้วอ่ะเขาก็จะคลายออกคลายทิ้งนะครับนะ
อืม แต่แต่อาจารย์โอเห็นว่าเป็นแบบยาวๆนะแล้วก็มีเหมือนแบบเป็นเป็นเหล็กแท่งๆอะค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ตำตำเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อเมื่อก่อนผมยังเอาเหล็กแท่งๆตอนเด็กๆผมไม่รู้ ก็เห็นเขาให้ไอติมแล้วเอาที่ไอ้นี่มาอะไรนะที่มันให้ซื้อบาทเดียวแล้วก็เอามานะรู้สึกว่าจะเป็นไอไอติมอ่ะนะเราให้เราดูนะเราก็มาดูดูดูเราก็ไม่รู้เราต้องคืนเขาเราก็เก็บมาเลยเราเก็บมาเสร็จเราไปลองไปสื่อส่งให้ยายดูยายชอบยายเอาไปเคียนเคียนเคียนนะอ่ะนี่อันนี้เรื่องจริงนะ ก็ถือว่านะครับนะมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าลาก
ก็ก็ยุคนั้นยังทันกันอยู่นะคะว่าคุณยายคุณย่าเขาก็
นะ กินหมากนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการกินหมากนี่เป็นเรื่องปกติ
กินกันมานะคะ อย่าง รุ่นเราก็อายุเลขสามปลายๆละนะเลขสี่แล้วนะคะ
อ่ะถ้าพูด ถ้าพูดถึงเลขสามไปไปแล้วพูดจริงๆนะครับนะเออเราไม่เราไม่กินหมากอย่างเขาหรอกเพราะว่าหนึ่งครับนะมันมันไม่ใช่วัฒนธรรมของเราณปัจจุบัน
อืม แล้วแล้วแล้วคนที่กินตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วด้วยนะคะ
จากไปหมดแล้วครับนะก็เหลือแค่ที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือชาวเขานะน่าจะเป็นชาวเขาที่ยังกินอยู่กับเอ่อพี่น้องนะครับนะตามบางเขตบางพื้นที่อ่ะ
ค่ะ เอางี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะคนคนทั่วไปเขาก็กินกันโบราณยุคโบราณโบราณแต่ว่าเราอยากรู้ว่าร่างทรงอะเทพอะไรบ้างคะที่เขากินหมากเนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นฤาษี เป็นคนแก่
เห็น เห็นเห็นอาจารย์เขาบอกเมื่อกี้มีพญานาคก็กินหมากเหมือนกัน
พญานาคที่ผมก็เห็นกินหมากเหมือนกันแล้วก็มีฤาษีนะแล้วก็มีพ่อแก่มีท้าวเวสสุวรรณนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตามที่ผมเคยเห็นมาส่วนใหญ่เทพที่อยู่บนบนพื้นพิภพมนุษย์เนี่ยจะจะส่วนใหญ่จะท่านจะเสพเคี่ยนหมากกัน
อย่างอย่างพระแม่ไม่กินใช่ไหมคะ
พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีส่วนใหญ่ตั้งแต่ผมเห็นมาก็ท่านก็ไม่ทานหมากนะเพราะว่าพระเทพชั้นสูงเนี่ยท่านกินทิพย์เป็นอาหารกินทิพย์ในที่นี้
อ๋อพระศิวะอะไรก็ไม่ไม่กิน
ก็ท่านไม่กินส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นมานอกจากฤาษีนะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะฤาษี
ฤาษีต่างๆนะที่ยังเห็นอยู่เพราะว่าฤาษีเนี่ยคือมนุษย์โบราณครับที่ยังกินอยู่
แล้วแล้วอย่างพระพิราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พระพิราบนี่พระพิราบนี่ผมไม่เคยคุกคีสักทีเดียวแต่พระพิราบนี่ผมไม่เคยเห็นแต่พูดจริงๆนะหมากเนี่ยเออเหล่าเกจิโบราณเนี่ยที่แบบเคี้ยวๆอย่างหลวงพ่อสิงห์ดำเนี่ยเคี้ยวหมากแล้วมาทำเป็นพระหางหมากตอนหลังท่านบ้วนน้ำหมากบ้วนอะไรแล้วท่านบริกรรมคาถาแล้วก็อย่างอย่างอย่างหางหมากโบราณเนี่ยหมากอะไรเงี้ยก็ที่มีศักดิ์สิทธิ์ก็ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะชานหมากนะครับนะแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะชานหมากเกจิเก่งๆเนี่ยจะหายากครับผมนะ
ค่ะ อ๋อพระหางหมากของหลวงพ่อสีดำที่เป็นสีแดงๆเนี่ยอ๋อมันเป็นปูนใช่ไหมสีของปูนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับนะ
อ๋อมีปูนผสมด้วยนะคะ
ไม่มันไม่ใช่ปูนครับเป็นเรียกเป็นมวลสารเป็นมวลสารนะ
น้ำปูนอ่ะ หรือว่าเขาใส่สีลงไป
ไม่ได้ใส่ครับไอ้นี่โดดๆเลยครับน้ำหมากเนี่ยหมากน้ำหมากนี่เลย
หมากที่น้ำหมากที่เป็นสีแดง
ใช่ที่เคี้ยวกันนี่เลยแหละนะ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะว่าหมากเนี่ยเวลาท่านเคี้ยวไปท่านไม่เคี้ยวธรรมดาท่านเคี้ยวแล้วท่านบริกรรมคาถาอย่างเช่นนะโมพุทธายะนะมะพะทะจัพพะกัสสะอันนี้คือบทคาถาร้อยแปดหรือว่าเคี้ยวไปแล้วก็ตั้งนะครับนะอ่านามะพะทะก็แปลว่านมัสการพระพุทธเจ้านะครับนะหรือว่าต่างๆนะครับนะตามที่ทำมานะครับนะรายการคนมีองค์เนี่ยมุ่งเน้นนะครับนะว่าเออให้สังเกตดูนะครับนะว่าเออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ชมพู่นะคะ
นะอ๋อเมื่อกี้เห็นไลฟ์สดแวบๆนะครับนะอ่ะนะสวัสดีนะครับนะทุกท่านนะครับนะในรายการคนมีองค์นะครับซึ่งเอ่อสำหรับ
สำหรับวันนี้เรามาพูดกันถึงว่าร่างทรงทำไมถึงกินหมากนะคะ
หมาก เออเป็นร่างทรงของคนโบราณโบราณครับผม
แต่แต่จะกินเฉพาะตอนลงทรงเท่านั้นนะคะเพราะว่าปกติธรรมดาทั่วไปชีวิตคนเรายุคใหม่เนี่ยเขาไม่กินกันแล้ว
ไม่กินส่วนใหญ่ถามว่ายังยังยังมีคนกินอยู่ไหม
อืม
ยังมีพระอาจารย์บางองค์ยังยังยังมีพระอาจารย์บางองค์ยังกินอยู่ทุกวันนี้ยังมีอยู่ยังมีอยู่นะ
ต่างประเทศต่างประเทศ แต่ท่านก็อายุมากแล้วใช่ไหมคะ
อย่างอย่างอย่างหลวงพ่อแป๊ะ <coughs> วัดสว่างอารมณ์ก็ยังก็ยังทานทานหมากอยู่นะทุกวันนี้หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะครับนะท่านท่านท่านก็ยังทานหมากอยู่อย่างอย่างหลวงหลวงพี่เอกวัดเขาแหล่เงี้ยนะครับก็ยังยังยังกินหมากอยู่
อายุประมาณเท่าไหร่คะ
สี่สิบเอง
อ๋อ
ก็ยังกินหมากอยู่แล้วแต่พระบางองค์ท่านท่านสี่สิบห้าสิบเงี้ยท่านทุกวันนี้เอ่อสืบสานตำนานเอ่อเขาเรียกว่าชานหมาก
อืม จริงๆหมากนี่ทำจากอะไรบ้างคะอาจารย์ทอง มันมันมีมัน
ก็หมากเนี่ยหมากหมากพลูก็คือต้นหมากต้นพลูเนี่ยหมากพลูแล้วก็เอ่อ เอ่อปูนแดง
เอาปูนแดงมาใส่
หมากพลูปูนแดงนะครับนะแล้วก็ไอ้นี่อีกอันหนึ่งปูนขาวนะไว้เคี้ยวมันมัน
ค่ะ อืมมันมันยังไงนะน่าจะแสบนะคะ
นะ ไม่แสบไม่แสบปูนถ้าปูนขาวจะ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 กันเขาเรียกว่ากันกันแสบโดยตรงนะ
เหรอ เห็นเห็นแบบติดตามฟันเยอะแยะเลยค่ะทำไมถึงติด
ส่วนใหญ่ที่ที่ติดตามฟันเนี่ยฟันจะดำพอฟันดำ
ใช่
นี่ถ้าเป็นชาวเขาเนี่ยเขาจะเคี้ยวหมากให้ฟันดำฟันดำเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าแมงจะไม่กินนะเขาเชื่อกันอย่างนั้นอายุ
อ๋อเหรอ แต่แต่แต่ตามหมอแผนปัจจุบันนี่เขาบอกว่าการกินหมากทำให้ฟันเสียนะ
ก็ไม่รู้ก็รู้รู้แต่ว่าเอาเอายาสูบ
อืม
ถูถูถูไปถูมากัน <laughs> ผมก็มองนะ
อืม
อืม ก็พูดว่าทำไมถึงได้ลงเพราะว่าหนึ่งครับนะเอ่อเวลาที่ยังไม่มีองค์ลงเนี่ยหมากไม่อร่อยหรอกครับแต่ถ้าเวลามีองค์ลงแล้วเนี่ยหมากจะอร่อยนะครับนะแล้วก็รสชาติจะหวานจะหอมตามที่ผมถามเพื่อนผมนะที่เป็นร่างทรงฤาษีนารอดนะ
อืม อืม
ผมถามว่าไอ้พี่ทำไมกินหมากบอกว่าหมากมันหวาน มันหอม มันอร่อยนะครับนะนะท่านอาจารย์โอชอบอยากลองนะครับนะเอาละนะ
โอ้ ไม่อะไม่อะ คือคือพอได้ยินลูกค้าบอกว่าเขาไปยังไงก็ไม่รู้เหมือนแบบจะลงอะไรก็ไม่รู้เขานะตอนนั้นน่ะแต่เขาไม่ได้เป็นร่างทรงเลยค่ะจำได้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเขาให้พี่พี่เขาให้เนี่ยกินหมากก็กินเข้าไปกินแล้วก็กลืนเข้าไปแล้วมันก็ติดคอ
<laughs> เอาละ
แล้วมันก็จะเกือบตายนะไปอ้วกอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็ไปโรงพยาบาล
เอาละ นะการกินหมากรวมแล้วเป็นความเชื่อของร่างทรงชาวสุวรรณภูมินะครับนะ
อืม ค่ะ
ที่ลงเกี่ยวกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหรือสีและเฒ่าท้าวเวสสุวรรณตามที่ผมเคยเห็นมา
ฟังฟังแล้วตลกไหมคนนั้นอะ
ก็ไม่ตลกอะครับนะก็แล้วแต่ครับนะอ่ะนะครับนะสำหรับรายการในรอบนี้สนับสนุนโดยนะครับนะ
หรอ
Facebook ครับนะสิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่งนะครับนะ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าและ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งหกนะครับนะสำหรับผู้ที่สนใจจะดูดวงแบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะครับนะ
ใครอยากเรียนไพ่ยิปซีติดต่อได้นะคะยิปซีจิตสัมผัสกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปค่ะ
นะครับนะและนี่ครับนะ Facebook ครับนะ วชิระแก้วจินดานะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก หก ห้า แปดนะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะครับนะเอาละครับนะสำหรับผู้ที่
ใคร ใครที่เรียนจบแล้วก็มีใบออกออกไปให้ด้วยนะคะใบรับรอง
ใบเกียรติบัตรนะครับนะใบเกียรติบัตรมาไม่ใช่ใบรับรองนะครับใบเกียรติบัตรหมายถึงเข้าร่วมกิจกรรมหมายถึง
ค่ะ ไม่ไม่หมายถึงว่าใบเนี่ยรับรองว่าจบการ
จากเราเท่านั้นนะครับนะ
อบรม
อืม
จบการอบรมจากเราในวิชาต่างๆนะคะอาจจะเป็นไพ่ยิปซีหรืออะไรอย่างนี้
อืม
ทั้งในชมรมเราก็จะมีโหราศาสตร์จีนกับลายมืออีกด้วยนะคะ
เอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปและอาจารย์โอขอลาไปก่อนนะครับนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ